สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นภาพยนตร์นะครับจาก DC เป็นภาพยนตร์รวมฮีโร่เลย แต่ไม่ใช่ฮีโร่ธรรมดา เป็น anti-hero เป็นฮีโร่ที่ดูเหมือนไม่ใช่ฮีโร่นะครับสำหรับเรื่องนี้เลย The Suicide Squad ภาคแรกคือ Suicide Squad เฉยๆใช่ไหม ส่วนภาคเนี้ยจะเป็น The Suicide Squad นะครับ ตัวละครหลักๆก็จะมีตามมานะครับ สองสาม ตัวที่เหลือจะเป็นตัวใหม่หมดเลยนะครับ เป็นเรื่องราวของอ่าพวกที่เขาเรียกว่าเป็น villain ครับ เป็น super villain เป็นอารมณ์แบบเหมือนเป็นตัวร้ายอ่ะ จริงๆ ถ้าอยู่ในหนังเรื่องอื่นก็คือเป็นตัวร้ายอ่ะ แต่ว่าต้องมาจัดทีมกันรวมกันนะครับ เพราะว่าโดนตัวของอแมนด้าเนี่ย ตัวของคนที่มาจากรัฐบาลเนี่ย เขารวมกลุ่มคนพวกนี้ครับ เพื่อไปทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งภารกิจส่วนใหญ่จะเป็นภารกิจที่แบบเสี่ยงตาย แล้วก็ไม่ใช่แค่เสี่ยงตายธรรมดา อารมณ์แบบตายแน่ๆนะครับ คือส่วนใหญ่ภารกิจนั้นเนี่ย คนที่ไปทำเนี่ย ก็คือยังไงก็ไม่มีชีวิตกลับมา ก็เลยต้องชื่อว่า Suicide Squad นั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเลยใช่ไหม ถ้าดู ถ้าไม่ดูภาคหนึ่ง มาดูภาคสอง ก็ ก็เก็ตนะ มันไม่ มันไม่ได้แบบเป็นเรื่องราวแบบอะไรซับซ้อนเลยครับ มันแค่แบบว่าเอารวมตัวร้ายมา แล้วก็มารวมทีมกัน แล้วก็ไปทำภารกิจคือแค่นั้นจริงๆนะครับ ตัวละครหลักที่กลับมาก็อย่างที่ผมบอกไปมี อ่า อแมนด้าใช่ไหมตัวหัวหน้าเลยใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวของ ฮาร์เลย์ควินนะครับ ที่รับบทโดยคุณมาร์โก ล็อบบี้นะครับ ขวัญใจของผมเองฮะ แล้วก็จะมีตัวของ Colonel Rick Flag นะครับ ซึ่ง Rick Flag เนี่ยก็รับบทโดยคุณโจเอล คินาแมนนะครับ ก่อนหน้านี้เคยรีวิวซีรีส์เขาไปหลายเรื่องแล้ว ส่วนตัวละครใหม่ๆเด็ดๆคือใครบ้างนะครับ ผมจะยกมาสองตัวแล้วกัน อ่ะ ก็อันดับแรกคือ Idris Elba นะครับ คือพระเอกมาเท่ของเรานะครับ มารับบทเป็น Bloodsport ซึ่ง Bloodsport นี่ต้องบอกว่าโด่งดังมากนะครับ คือถ้าคนอ่านอ่าน comic อะไรเขาก็จะคุ้นๆกับเขานะ แต่ว่าตัวนี้คือจะแบบว่า คือในเรื่องนะโด่งดัง ไม่ใช่ว่าในโลกแห่งความจริง คือในเรื่องเขาแบบว่า คนนี้คือคนที่แบบว่าสู้กับซูเปอร์แมนอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบยิงแม่นเหลือเกินอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จอห์นซีน่านี่ก็มารับบทเป็นตัวของ Peacemaker นะครับ แล้วก็แต่ง costume แบบ <laughs> เขาบอกว่าเขาเขาไม่ใช่ costume อันนี้มันเป็นชุดเครื่องแบบนะครับ ก็ตัว Peacemaker นี่ชื่อคือบอกว่าเป็นผู้นำพาสันติสุขสันติภาพใช่ไหม แต่ว่าแม่งยิงไม่เลี้ยงเลย <laughs> คือคือโคตรขัดแย้งนะครับ แล้วก็ตัวของจอห์นซีน่าต้องบอกว่าเรื่องนี้มาแล้วมันชอบผมชอบมากเลยนะ คือคือบททั้งบททั้งอะไรของเขาอะคือแบบว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็จะมี ตัวของ ตัวของน้องที่มาแสดงเป็น Ratcatcher นะครับ จะเป็นน้องอ่าดานิเอล่านะครับเมลคิออร์นะ แล้วก็จะมีคนหนึ่งที่มาแสดงเป็นโพกาดอทนะครับ รับบทโดยเดวิดดัสมาเชียนนะครับ ซึ่ง ทั้งสองคนนี้ผมว่าน่าจะน่าคุ้นตาไหมอ่าต้องบอกว่าตัวของโพกาดอทเนี่ย เขาเคยเขาแสดงหนังมาเวลด้วยนะ แล้วก็นี่คือก็ ข้ามฝั่งมา DC นะครับ ก็เอาเป็นว่าอันนี้คือทีมหลักๆ แต่ว่าตอนเปิดเรื่องมามันจะมีหลายทีมมากเลยนะครับ แล้วก็ ผมอยากสรุปว่าเรื่องนี้ มัน มันมีความเป็นเจมส์กันนะครับ ผู้กำกับเนี่ย คือมันมีความเป็นเจมส์กันสูงมาก นะ แล้วก็ ดูสนุก มันแล้วก็ฮา คือแม่งฮาแบบฮาแบบตั้งแต่เปิดเรื่องอะ ฮาแต่เปิดเรื่อง กลางเรื่องท้ายเรื่องคือมันมีช็อตแบบปล่อยมุก คือแบบมุกห้าบาทสิบบาทก็มา แล้วก็มีมุกแบบอารมณ์แบบว่าปูมาอย่างดีเพื่อมาเล่นมุกเนี่ย ก็แบบว่าเฮ้ยดูแล้วชอบนะ ดูแล้วชอบคือ หลายๆคนไม่ชอบ ไม่ชอบหนังแบบฮีโร่อย่างเงี้ยผมก็ว่าถ้าไม่นับว่าไอ้พวกนี้มันเป็นแบบว่า มาจาก DC อ่ะผมว่าดูได้เลยนะเอาจริงคือถ้าเราไม่รู้จักอะไรมาเลยแล้วเรามาดูอ่ะก็ ก็ดูแล้วก็อินก็ฮาไปกับมุกมันนะครับแล้วก็มันมีไอตัวฉลามอ่ะฉลามชื่ออะไรนะนานาเว่ใช่ไหมคือไอตัวฉลามนี่คือตัวแบบตัวแย่งซีนเลยนะครับอ่าเป็น King Shark ใช่ไหมเป็นฉลามกินคนนะครับแล้วก็ไอตัวฉลามเนี่ยให้ให้เสียงพากย์โดยป๋าซิลเวสเตอร์สตาโลนด้วยนะซึ่งต้องบอกว่า <laughs> คือ คือแบบเป็นตัวขโมยซีนอ่ะคือมันเป็นตัวทุกตัวแม่งเด็ดทุกตัวเลยนะครับในเรื่องนี้ก็ใครยังไม่ได้ดูนะครับก็ไปหารับชมได้นะคือจริงๆตอนนี้มันน่าจะเข้าโรงนะที่ไทยเพราะว่าอ่าโรงหนังเปิดแล้วใช่ไหมตุลานะครับผมดูไปตั้งแต่ เดือน เอ่อออกัสนะครับแล้วก็นี่เพิ่งมารีวิวอีกรอบนึงเพราะว่า อ่า ถ้าทำรีวิวตั้งแต่ตอนนั้นมันจะไม่มีคนดูไง <laughs> เพราะว่า ทุกคนยังไปดูไม่ได้เขาก็ไม่รู้จะดูรีวิวทำไมใช่ไหมครับก็อันนี้คือเป็น part ของการรีวิวนะคือผมว่าผ่านแล้วก็สนุกนะครับโอเคเข้าสู่ part ของการ spoil นะครับคือต้องบอกว่าไอ้ทีมตอนแรกเนี่ย มันทำผม อึ้งมากนะครับ มันเอาป๋าไมเคิลลูเกอร์ มาเป็นตัวฮาอย่างนี้ได้ไงเนี่ยมัน มันไม่ใช่นะครับ <laughs> คือไอ้พวกทีมทีมแรกอ่ะ มันจะมีแบบไอ้ตัวใช้หอกไอ้ตัวผู้หญิงที่เป็นเหมือนเอเลี่ยนใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตัวที่มันเป็น ตัวเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดอ่ะตัวเหมือนตัววีเซลอ่ะใช่ไหมแล้วก็มีเจวลินอะไรพวกเนี้ย คือแม่งตายห่าหมดเลย <laughs> คือแม่งตายหมดเลยคือแบบเปิดมาอย่างเท่คือใบปิดอ่ะมันก็มีไอ้พวกนี้อยู่ในโปสเตอร์ใช่ไหมผมก็คิดว่าอ๋อเดี๋ยวมันจะแบบว่ามันต้องแบ่งทีมกันแล้วต้องยังไงแล้วใครจะอยู่ใครจะไปเขาบอกว่าตัวละครจะตายมันจะมีตัวหลักๆตายผมก็แบบว่าโอเค ผมแบบจำทำใจแล้วไม่แน่ฮาร์เลย์ควินอาจจะตายภาคนี้แต่ไม่ใช่ ไอ้พวกนั้นอ่ะตายก่อนเลยไอ้พวกทีม A อ่ะตายหมดเลยนะครับแล้วก็ทีม B ก็คือทีมที่ผมรีวิวไปนั่นแหละที่รอดหมดแล้วก็ มีความช็อก มีความช็อกตอนไอไอจอห์นซีนา ไอตัว Peacemaker อะสู้กับ Rick Flag อะแล้วก็แบบเฮ้ย แม่งฆ่า Rick Flag ทิ้งแบบเรื่องนี้แม่งเอาจริงว่ะ แบบเอาจริงจริงแล้วก็มันเป็นฉากที่แบบช็อกนะ คือก็ไม่คิดว่ามันจะเอากันถึงตายอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายแบบตายน่าจะตายจริงแหละแบบแทงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ อ่า Peacemaker เขายังไม่ตาย ถ้าเราดู end credit เราจะเห็นว่า Peacemaker ยังไม่ตาย แล้วก็ไม่กี่วันมานี้เองนะครับ หลังจากที่ผมอัดอ่า record อันนี้ไว้เนี่ยครับ ที่ผมก่อนจะผมทำรีวิวเนี่ย เพิ่งจะมีการปล่อย ตัวอ่า trailer ของตัว teaser ไม่ใช่แค่ trailer นะครับ เป็นเป็นเป็นแบบ teaser สั้นๆนะของ Peacemaker นะครับ เป็นซีรีส์ อ่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เอช บี โอ นะ คือ Peacemaker เนี่ยจะมีซีรีส์เป็นของตัวเองครับ ซึ่ง ไม่แน่ใจนะว่าไทม์ไลน์จะเป็นแบบ ก่อนหรือหลังนะ แต่ผมอ่านว่าผมน่าน่าจะเป็นหลังไหม ถ้าเกิดว่าก่อนมันจะเล่นเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่ามันใส่ costume เหมือนกันเลย นะครับ แล้วก็น่าดูมาก น่าดูมาก คือ มันเป็นตัวร้ายอะแต่ว่ามันก็เหมือนทำตามหน้าที่นะ มันมันมันได้รับมอบหมายมาทำตามภารกิจ นะครับ ก็ อ่านี่คือ spoil นะจริงๆอยากไม่ไม่รู้จะ spoil ยังไงมันมี มันต้อง spoil ต้องคุยกับคนที่ดูมาแล้วใช่ไหม คือ ตัวการต่อสู้สุดท้ายนะครับ มันจะว่ามันจบง่ายไหม เออ แต่ว่าผมผมก็ผมก็สังเกตแล้วล่ะว่า ช็อตที่Bloodsport คุยกับตัวของอ่า Ratcatcher เนี่ย เขาก็บอกว่าเออเนี่ย ไม่รู้ว่าใครจะช่วยใครใช่ไหมตัวไอตัวตัวของน้องผู้หญิงก็บอกว่า เดี๋ยวคอยดูเหอะตอนจบเนี่ย ฉันจะเป็นคนช่วยเองใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็แบบว่าเป็นคน save ภารกิจจริง ๆ ด้วย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คือ ผมผมชอบอีกซีนหนึ่ง คือตอนที่มันเป็นแบบไอตอนภารกิจที่ตัวของทีม B อ่ะ ไปเข้าหมู่บ้านแรก แล้วก็แบบแม่งยิงแบบยิงเละเทะหมด แล้วก็สุดท้ายแบบอ้าวอันนี้ไม่ใช่พวกคนร้าย เป็นพวกคนดีโอ้โหคือแบบว่าซีนนั้นที่แบบว่าผมแบบมันฮาจริงอะฮาแบบ awkward awkward นะครับ ประมาณนั้นเลย ก็อันนี้เป็นการรีวิวทั้งหมดนะครับ แล้วก็ spoil ด้วย เอาเป็นว่ายังไงใครดูแล้วชอบไม่ชอบนะครับ ลองเข้ามา Comment กันหน่อยนะครับ แล้วก็กดไลค์คลิปนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ คือยอด subscribe ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อยากให้ช่วยกัน subscribe นิดนึงนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะ ชอบการรีวิวนะครับ ผมรีวิวแบบว่า รีวิวแบบรีวิวทั่วไปนะครับ แล้วก็อีก part หนึ่งผม spoil ผมจะขึ้นเตือนไว้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับ แล้วเราเจอกันต่อไปในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ